โอเค สวัสดีครับครูทินะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแอโรบิคครูทิอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีบล็อกแอโรบิกระดับพื้นฐานนะครับสำหรับ เต้นออกกำลังกายนะครับ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ก็ใช้เวลานะครับสั้นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเต้นกันเลยนะครับผมก่อนเต้นวันนี้เช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวผม intro ท่าให้ก่อนนะครับ แนะนำท่านิดหน่อยแล้วเราก็มาลองเต้นกันดูนะครับ โอเคไปเลยครับสำหรับบล็อกก็ 32 จังหวะเช่นเดิมนะครับท่าแรกนะครับ เท้าขวาก่อนนะครับ Mambo นะครับชาชาชานะครับทิศทางจะเป็นด้านหน้าและหลังนะครับ ขวา Mambo ชาชาชา Mambo ชาชาชาเท้าขวาด้านหน้าเท้าซ้ายด้านหลังนะครับ ขวา ย่ำย่ำย่ำซ้าย ย่ำย่ำย่ำโอเคครับแปดที่2นะครับ step side tap นะครับ step side tap แล้วก็ marching 2ครั้ง อีกครั้งหนึ่ง step side tap ย่ำย่ำจังหวะเร็วขึ้นครับก้าวแตะย่ำย่ำก้าวแตะใช้ปลายเท้านะครับย่ำย่ำโอเคนะครับแปดที่3ก็จะเป็น walk forward เข้ามานะครับเท้าขวาเหมือนเดิมนะครับ1 2 3 คลิก โอเคนะครับ three kick นะครับคลิก3ครั้ง พยายามอย่าสะบัดเข่าแรงนะครับเตะนิ่มๆนะครับแปดที่4ก็จะเป็น one tap นะครับ one knee up สองข้างเลยนะครับ ง่ายๆนะครับเดี๋ยวลองมา จังหวะเร็วนะครับ เริ่มจาก Mambo ชาชา Mambo ชาชาชา Mambo ชาชาชาแปดสอง step side tap ย่ำย่ำ step side tap ย่ำย่ำแปดที่3เดินมาครับ1 2 3คลิก1คลิก2คลิก3แปดที่4นะครับ one tap one knee up tap ด้านในแล้ว one knee up โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเต้นกันเลยนะครับ ไปกันเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเพลงก่อนนะครับ สำหรับท่านะครับวันนี้ก็ตอนที่ walk forward มาก็สามารถหมุนได้นะครับ ลองดูนะครับ ผมก็จะไปแบบ ธรรมดานะครับ แต่ว่าบางรอบอาจจะมีหมุนนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้นำไปลองฝึกกันดูนะครับ ไปกันเลย โอเคครับ marching ก่อนนะครับ เท้าขวา ฟังจังหวะเพลงนะ 4 3 2 step touch เริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับ step touch ไว้ โอเค พร้อม Mambo basic ครับ basic ไว้ก่อน เท้าขวา หน้าและหลัง หน้าและหลัง ยืดตัวนะครับ แกว่งแขนสบายๆ Mambo ชาชาชาอยู่กับที่ไว้ก่อนยำยำยำซ้าย ขวา โอเคนะครับ ลงน้ำหนักนิ่มๆ พร้อมครับ Step mambo cha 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 เท้าขวาด้านหน้า ขวาหน้าซ้ายหลังอีกรอบครับ โอเค step touch ได้นะครับ step touch ไว้ สบายสบายครับ step touch basic ครับ โอเคครับท่าที่สอง step side tap step side tap ไปเรื่อยๆครับขอสี่รอบ อีกสองรอบครับก้าว tap ย่ำย่ำใช้ปลายเท้าแตะพื้น Step touch โอ้ ยอดเยี่ยมครับ ไม่ยากเนาะ โอเคครับกลับมาท่าแรก Mambo cha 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 ขอสี่รอบเลย ขวา ซ้าย โอเคนะครับเต้นเท้าไหนหันตัวไปด้านนั้นนะอย่าลืม โอเคครับ step touch Step touch basic ครับก็ leg turn leg turn basic ครับ โอเคท่าที่สอง step side tap Step side tap อีกสองเที่ยวครับสบายๆจัดระเบียบร่างกายนะครับ Leg turn leg turn ค่อยๆตัดรอบมานะครับ พร้อมครับ โอเค 4 3 Mambo cha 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 สองรอบพอครับ อีกหนึ่งเที่ยว Step touch ก่อน ท่าที่สองจำได้นะครับ Step side tap ขวาซ้าย ซ้ายขวา ขวาซ้ายโอ้เบรกไว้ครับ โอเคเหลืออย่างละรอบพอนะพร้อม Mambo cha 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 ขวา Step side tap เลย โอเคครับ step touch ไปกันต่อ โอเคนะครับเท้าขวา Mambo cha cha Step side tap ก้าวแตะ ก้าวแตะ step touch ขออีกสองรอบครับ 4 3 2 Mambo cha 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 สบายสบายก้าวแตะย่ำย่ำก้าวแตะย่ำย่ำเบรกไว้ครับ อีกหนึ่งรอบเพื่อความมั่นใจ Mambo cha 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 Step side tap ก้าวแล้วแตะ ก้าวแล้วแตะโอ เคครับ เปลี่ยนฝั่ง double knee ยกเข่าให้สูงครับ ยกเข่าให้สูงเลย ขออีกครั้งนะครับ Step touch ไว้ Step touch ไว้ หก ห้าหนึ่งห้าสอง ด้านซ้าย โอเคนะครับขอสี่รอบเลยนะ พร้อมครับ 4 3 2 Mambo cha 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 ไปเลยนะครับ Step side tap ก้าวแตะ เบรกไว้ 4 3 2 โอเค Mambo cha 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 ลงน้ำหนักเบาๆครับ Step side tap เบรกโฮไว้ครับ ไปต่อพร้อมโอเค 4 3 2 Mambo cha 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 เท้าซ้ายนะจ๊ะ Step side tap เบรกไว้ครับ อีกหนึ่งครั้ง 4 3 2 Mambo cha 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 Step side tap สบายสบายครับ เบรกโอเค โอเคครับ Double knee เข่าสูง เข่าสูง เข่าสูงไว้ up and up up and up โอเคครับ Step touch ท่าที่ 3 และ 4 พร้อมนะครับ โอเค 4 3 walk forward 3 kick Step touch hold ไว้ครับ ไปกันต่อ walk ขาซ้าย เตะขวา one two three เตะนิ่มๆฮะ walk ขวา เตะซ้ายยืดตัว เบรกไว้ อีกหนึ่งครั้งครับ walk ซ้าย เตะขวา เบรก โอเค พอไว้ก่อนครับ สบายสบายพร้อมครับ double tap ก้าวเท้านะครับ แล้วแตะขาด้านใน โอเคนะครับก้าวแตะก้าวแตะ ไม่ยากเกินแน่นอน โอเค จังหวะเหมือนเดิม เปลี่ยนเป็น one tap one knee up one tap one knee up บริหารนะครับกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าด้วย โอเค step touch พร้อมครับ กลับมา walk three kick นะครับ เท้าขวา ไปกันเลย walk kick three two hold ขออีกรอบพอ walk ซ้าย เตะขวา up up step ท่าที่ 4 one tap one knee one two three up one two three up one two three up โอเค hold เบรกไว้ครับ พร้อม 4 3 2 walk kick three two one อีกหนึ่งเที่ยวครับ walk 1 2 3 kick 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 hold โอเคครับ one tap one knee 1 2 3 ยก 1 2 3 ยก เบรกไว้ เหลือรอบเดียวพอครับท่าที่ 3 และ 4 พร้อมครับ ขาขวา walk forward kick ซ้าย ขวา ซ้าย hold one tap one knee โอเค walk ขาซ้าย one two three kick kick break one tap one knee โอเคนะครับ ให้ทุกคนได้ไปพร้อมกันได้นะครับ ไปแบบง่ายๆ โอเคครับ พร้อมครับต่อเนื่องเลย walk ขวา kick one tap one knee คงไว้ครับเบรกสี่ สาม สองพร้อมครับ walk ซ้ายเตะ kick kick one tap one knee up สวยมากโฮ ขออีกสองรอบครับพร้อมสี่สามสอง walk ขวาเตะ three two one โอเคครับ step touch รอบสุดท้ายครับผม มาเร็วสี่สามสอง walk ซ้ายเตะขวา kick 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 one tap one knee up โอเค เอามารวมกันตั้งแต่ท่าแรกนะครับหนึ่งสอง สามสี่ พร้อมนะครับ Mambo cha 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 step side tap พร้อม let's go Mambo cha cha step side tap walk forward ไปง่ายๆครับ one tap one tap one knee up step touch ยอดเยี่ยมมากด้านซ้ายพร้อมครับ Step touch basic ครับ โอเคสี่สามสอง Mambo cha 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 step side tap walk kick three two one tap one tap one knee up one tap one knee up four three two and one Mambo cha cha ต่อเลยนะครับ Tap walk kick one two three kick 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 one tap one knee up one tap one knee up four three พร้อมครับ two Mambo cha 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 ลงน้ำหนักเบาๆเช่นเดิมนะครับ ก้าวแตะ ก้าวแตะหมุนได้นะใครอยากเจอนะครับซ้อมไว้เพื่อความสวย <laughs> one tap one knee โอเคครับสองข้างเหมือนเดิมนะครับ ขวาซ้ายนะ มาเลย step touch basic ครับ พร้อมสี่สามสอง Mambo cha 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 step side tap walk forward ครับหนึ่งสองสามเตะเตะเตะหนึ่งสองสามยก Mambo cha cha Step side tap walk forward ครับเตะนิ่มๆนะครับ ไม่สูงเกินเด้อ โอเคครับ step touch ขอสักสองชุดเลย พร้อมครับ Step touch basic ครับ โอเคสี่สามสอง Mambo cha cha ไปต่อเนื่องเลยนะ Side tap Walk วิ่งจ็อกกิ้งเบาๆได้ Tap เยี่ยมมากครับต่อ Mambo cha cha tap Walk ครับ one two three kick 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 ต่อจ้า Step side tap Walk โอเคครับ ลุยกันต่อ Mambo cha cha Side tap มาเร็วมาเร็วหมุนหน่อยถ้าได้ โอเคครับ one tap one knee โอเค leg curl leg curl leg curl ครับบริหารช่วงแขนหน่อย ไปต่อนะครับ ขอสัก4รอบต่อเนื่องเลยนะ โอเคนะครับดันแขนขึ้นด้านบนครับ ยกสูงสูง4รอบต่อเนื่องครับ พร้อม Mambo cha cha Side tap Walk three kick one tap one knee เยี่ยมมาก Mambo cha cha Step side tap Walk forward ครับ รอบแรกกำลังจะผ่าน รอบสอง go Step side tap Walk forward ครับสบายๆนะครับยืดลำตัวครับ Mambo cha cha เอาเงินหน่อยเนาะ Side tap Walk forward ครับ three two one ครึ่งทางผ่านต่อ ก้าวแตะ มาเลยอย่าลืมนะครับใครหมุนได้ลองหมุนดูนะ ตอน walk มานะฮะไปต่อ Mambo cha cha Tap Walk หมุนได้ สบายๆครับ โอเครอบสุดท้ายครับ สุดท้ายแล้ว Mambo cha cha Step side tap Walk one two three up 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 one tap one knee สุดท้ายแล้วที่เดียว ก้าวแตะหมุนหน่อยไหมเชิญ <laughs> โอเค one tap one knee โอ้มาชิงครับ หายใจเข้าลึกๆครับ หายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆครับ โอเคยอดเยี่ยมมากครับ ก็โอเคนะครับ เช่นเดิมนะครับที่เราวันนี้บล็อกคง ไม่ยากแน่นอนนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มฝึกเต้นแอโรบิกแบบที่เป็นบล็อกนะครับก็ลองค่อยๆจำชื่อท่านะครับจำทิศทางแล้วก็ฟังจังหวะเพลงนะครับจะทำให้เรารู้สึกสนุกสนานมากยิ่งขึ้นแล้วก็รู้สึก ยิ่งหลงรักแอโรบิกมากขึ้นนะครับได้เหงื่อเร็วนี้นะครับยังไงขอบคุณที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดคอมเมนต์อะไรต่างๆได้นะครับยังไงก็เดี๋ยวผมจะ แนะนำนะครับเท่าที่แนะนำได้นะครับยังไงขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าขอบพระคุณนะครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ